สวัสดีครับอยู่กับผมตุ๊กศักดานะครับและที่นี่ครับสายพิณรถมือสองนะครับหรือว่าบริษัทสายพิณออโต้คาร์จำกัดสาขาสำนักงานใหญ่วังสมบูรณ์นะครับนะฮะแล้ววันนี้เจอผมอีกแล้วนะครับกับการรีวิวรถในเต็นท์นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับในส่วนของวันนี้ผมจะเอารถตอนเดียวมาให้แฟนเพจได้ชมกันนะครับว่ามีรถแบบไหนบ้างนะครับโปรโมชั่นอะไรนะครับราคาประมาณสักเท่าไหร่นะครับเอาแบบโดยรวมๆด้วยกันสำหรับตอนเดียวของที่เต็นท์ตอนนี้ เวลานี้ที่มีอยู่นะครับแต่รถเข้ามาเรื่อยๆแน่นอนนะครับว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับตอนนี้มีแต่ปีใหม่ๆนะครับสำหรับ Toyota Isuzu นะครับที่จอดอยู่นี้คือมีประมาณ5คันนะครับที่เต็นท์สาขาสำนักงานใหญ่วันนี้นะครับเริ่มจากคันแรกเลยนะครับ Toyota Revo ปี 2018 นะครับสวยๆสีขาวๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมใกล้ๆเลยกันนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ 90% เลยนะครับ เกือบร้อยให้ร้อยเลยสำหรับคันนี้นะครับก็ราคาอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับราคาตัวนี้ส่งงวดอยู่ที่ประมาณ 9,300 นิดๆนะครับ84 เดือนยาวๆกันไปเลยนะครับรถคันนี้วิ่งไม่เยอะนะครับวิ่งเหมือนป้ายแดงแบบเพิ่งออกไปเลยนะครับรถคันนี้วิ่งอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าโลนะครับถือว่าไม่เยอะมากสำหรับปี 18 นะครับได้รถใหม่กันไปเลยทีเดียวนะครับเครื่องยนต์ 2.8 นะครับคันนี้กับเจ้า Toyota Revo นะครับนะผมมาแบบไปแบบรวดเร็วเลยกันนะฮะสำหรับ คันต่อไปนะครับก็เป็นยังคงอยู่ใน Toyota นะฮะตัวนี้เป็นตัว Revo ปี 2018 นะครับ Toyota Revo ปี 2018 นะครับรู้สึกว่าคันนี้จะเสริมแหนบนะฮะช่วงล่างก็จะเป็น เสริมแหนบมาให้พร้อมแล้วราคาอยู่ที่ 479,000 บาทนะครับ ก็ ผ่อนชำระประมาณ 9,000 นิดๆนะครับ84 เดือนนะครับยาวๆกันไปเลยนะฮะและใช้งานน้อยด้วย 70,000 78,000 นะครับไม่ถึงแสนโลสำหรับคันนี้นะครับสวยๆงามๆนะครับภายนอกภายในนะครับก็ยังเป็นระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์ 2008 เนี่ยเป็นระบบไฟฟ้านะครับเบาะด้านในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ทรงสวยๆนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะใหม่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ยาวๆกันไปนะครับแบบรวดเร็วรวดเร็วเลยกันนะครับผมสำหรับคันนี้สวยๆงามๆนะครับ 499,000 นะครับวิ่งประมาณ 30,000 กว่าโลนะครับมันป้ายแดงชัดๆคันนี้นะฮะสุดยอดนะครับคันนี้ผ่อนประมาณ 9,000 9,000 9,000 กลางๆครับนะฮะก็84 เดือนนะฮะยาวๆไปเลยโปรโมชั่นก็ออกรถ799 บาทนะครับเท่านั้นเองนะฮะ และที่สำคัญก็ยังแถมเหมือนกันนะฮะสำหรับตอนเดียวทุกคันเลยนะครับให้เลือกเลยว่าจะเอาแซงเหล็กหรือว่าตู้ทึบนะครับแล้วแต่ลูกค้าว่าใช้งานประเภทไหนแบบไหนนะครับสวยๆงามๆนะครับมาที่นี่ครับสายพิณรถมือสองนะครับเจอแต่รถสวยๆนะเข้ามาเรื่อยๆ อาจจะมีเจ้าของแล้วนะฮะบางคันนี้มีเจ้าของแล้วนะฮะรอรับแล้วนะฮะรอสัญญาผ่านกันแล้วนะครับ มาคันต่อไปนะครับคันนี้ ปีเก่ามาหน่อยนะครับสำหรับเจ้าตัว Isuzu นะครับตัวนี้ปี 2019 นะครับ รถนี้ปี 2019 นะฮะเครื่องยนต์ 3,000 นะครับเป็นเจ้าตัว Isuzu เครื่อง 3,000 นะครับปี 2019 สวยๆแบบนี้นะครับอาจจะ ดูเก่าๆหน่อยนะฮะแต่ใหม่สำหรับคุณแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้วิ่งอยู่ 60,000 กิโลนะครับ 69,000 นะครับเกือบ 70,000 นะครับก็ถือว่ายังใช้งานได้อีกยาวไกลนะครับมาพร้อมอย่างนี้เลยฮะ หลังคาแซงเหล็กครับโทษทีนะฮะมาพร้อมแบบแซงเหล็กแล้วก็จะเรียกว่าตู้ทึบก็ได้นะฮะอย่างที่บอกนะครับตอนเดียวจัดหนักจัดเต็มนะครับเดือนนี้นะฮะ สวยๆงามๆนะครับสำหรับ 469,000 บาทนะผ่อนเดือนละประมาณ 9,000 นะครับ84 เดือน ยาวๆกันไปเลยพี่เอ้ยนะฮะ และคันสุดท้ายของวันนี้และตรงนี้ที่นี่นะครับสำนักงานใหญ่นะครับกับเจ้าตัว Isuzu 2014 เก่าหน่อยนะฮะแต่มีครบให้แล้วนะครับมีแซงเหล็กให้พร้อมนะครับตัวนี้มีเป็นเพลาลอยด้วยนะครับ คือบรรทุกได้เต็มอัตราแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับคันนี้วิ่งอยู่ประมาณ 180,000 นะครับ 180,000 นิดๆนะครับก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 429,000 นะครับ เลือกผ่อนชำระได้ 84 เดือนเลย 8,000 กว่าบาทนะครับคันนี้ ถือว่าก็ยังสบายกระเป๋าหน่อยนะฮะอาจจะเก่าหน่อยแต่ก็ยังใช้งานได้อีกยาวไกลนะครับ ยังไงก็ฝากลูกค้าไว้ด้วยเลยกันนะครับว่าที่นี่มีรถหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะครับกระบะตอนเดียวนะฮะกระบะแคปกระบะตัวต่ำตัวสูงนะครับแล้วก็โปรโมชั่นดีๆออกรถ799 บาทเท่านั้นเองนะครับพี่รีบๆมานะครับนะฮะรถมาใหม่เรื่อยๆนะครับยังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูกันว่ามีรถรุ่นไหนบ้างอะไรบ้างยังไงนะครับฝากติดตามเพจสายพิณรถมือ2ไปด้วยเลยกันนะครับกับผมตุ๊กศักดาวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ